เป็นไรครับเนี่ย โดนเด็กทิ้งเหรอนั่งร้องไห้ หรือปวดขี้ ไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม ยังอีก ยังอีก ฟาดแล้วนะ
เขาสั่งของไปแล้วเขาโดนโกง
โอ้โห อาการหนักขนาดนี้ สั่งอะไรไปเหรอเนี่ยฮันแน่ ดูทำหน้า มีพิรุษนะเราอ่ะ เอ๊ะ ยังไง เฮ้ย ยังอีก ตกลงสั่งอะไรไปครับเนี่ย
ควิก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 
อ่ะอ่ะ
มาใกล้ๆสิเดี๋ยวคนอื่นได้ยินนะ
ปล่อยได้ยินไปเถอะ โอ้โห สั่งอย่างนี้เลย อืม ไม่น่าล่ะทำไมอาการถึงออกขนาดนี้
โอนเงินไปหมดแล้วด้วย
แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ยไม่ได้ของมา
โอ้ย
ฮ่า
ทำยังไงดีทำยังไงดี
เอ๊ะยังไง
ถึงเวลาถ่ายแล้วใช่ไหมเฮ้ย เนี่ยกำลังหาข้อมูลอยู่เว้ย มันมีวิธีเยอะแยะไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นอะแป๊บนึงนะหิว
อันเนี้ย
อืม
โอ้โห ขนมเล็กขนมน้อย เวลากินเด็กนี่แกะออกมาแล้วกินประมาณนี้เลยป่ะฮะ อันน่ะ ดูมองดูมอง มองแรงซะด้วย โอเค เลิกแซวละ
อืม
กลับไปเนื้อหาต่อแล้วกัน
อ่าโอเค นี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เขาบอกว่าต้องรวบรวมหลักฐานสำคัญเพื่อนำไปแจ้งความ
อื
ให้รวบรวมโปรไฟล์ร้านค้า
ม
อืมอีเวนนั่น
ต้องบอกว่าโดนร้านไหนมาเก็บให้ครบ
จึ๊ด อืมต้องจัดการนะคะ ก็ต้อง crop รูปเนอะ crop รูปหน้าร้านค้า ลิงก์ของเว็บไซต์ในโซเชียลทุกช่องทางที่เรามี แล้วก็ต้องเก็บโพสต์ที่เขาประกาศขาย
อืม เอาให้ครบนะฮะ
อืมรวบรวมข้อความที่เราคุยกับทางพ่อค้าหรือแม่ค้าคนนั้น
อ่า แคปแชทไว้เลย
อืม รวบรวมชื่อที่อยู่เบอร์โทรและเลขบัญชีของร้านค้า หลักฐาน
เอาไว้ครบ
อืม ทุกอย่างต้องมีเนอะ หลักฐานโอนเงิน
ใช
สลิ่ปโอนเงิน สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีของธนาคารของเรา
ใช่เลย ต้องบอกว่าแชทเดี๋ยวนี้เป็นหลักฐานในการซื้อขายทุกอย่างได้แล้วนะทุกคน
อืม
ถ้าเราซื้ออะไรไว้ก็แคปเก็บเผื่อเอาไว้นะ กรณีเกิดฉุกเฉินขึ้น
อืม
โอเค
ใช่ จากนั้นก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะ หนึ่งต้องเข้าไปแจ้งความที่โรงพักในเขตของผู้ที่แจ้งความ ก็คือสมมติถ้าแนนอยู่เขตไหน
ก็ไปใกล้ๆนะฮะ
ก็ไปเขตนั้นใช่ค่ะ
ไปใกล้บ้านได้เลย อันนี้แจ้งความไว้ก่อน
เช็คเช็คดูใช่ว่าเราอยู่เขตไหนเราก็ไปที่เขตนั้น แล้วต่อมาเนี่ยเราก็เอาพวกเอกสารทั้งหมดที่เรารวบรวมนะคะ ไปแจ้งความและแจ้งเขาว่าขอดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวันไว้
อืม ต้องย้ำนะฮะ ถ้าประจำวันอาจจะเดินเรื่องช้านะฮะ
อืม
ต้องบอกว่าดำเนินคดีถึงที่สุดนะ
ค่ะ
อันนี้เน้นย้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอถ่ายเอกสารใบแจ้งความที่มีเลขที่เอกสาร และตราครุฑเก็บไว้ค่ะ
อ่า
ค่ะกับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำคือต้องไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่อยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
อันนี้ต้องรอบคอบนิดนึงนะก่อนเดินทางเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วจำชื่อหน่วยงานด้วยนะฮะของแจ้งวัฒนะนะฮะเป็นหน่วยนี้เท่านั้นนะครับ
อืม อืม เขาจะหาตัวคนร้ายได้เร็วมาก
ก็คือดำเนินการได้ไวขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็เออถ้าสมมุติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดก็ให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ ที ซี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
อ่าเว็บนี้สามารถ search ได้ง่ายๆนะทุกคนเข้าไปตามมันได้
ค่ะ หลังแจ้งความแล้วจะทำยังไงบ้าง จะมีโอกาสได้เงินคืนไหมอืมมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งเราให้ตำรวจดำเนินการเองนะคะ แล้วก็รอตำรวจติดต่อกลับค่ะ
อ่า
อ่า พนักงานสอบสวนนะคะจะส่งเลขที่บัญชีให้ธนาคารตรวจสอบว่าเจ้าของบัญชีเป็นใครตัวจริงไหม ตรวจสอบการเคลื่อนไหวของบัญชีแล้วก็ออกหมายจับล็อกบัญชี แล้วถ้าตกลงกันได้ก็ไกล่เกลี่ยเงินกัน
อ่าแล้วอีกวิธีล่ะฮะ
อืม อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเราจัดการเองเลยไปที่ธนาคารเลยนำใบแจ้งความนะคะ ไปที่ธนาคารเป็นสาขาไหนก็ได้ที่เราโอนเงิน เป็นธนาคารที่เราโอนเงินสาขาไหนก็ได้ ยื่นใบแจ้งความให้เจ้าหน้าที่
อืม
แล้วเขาจะมีเอกสารมาให้เรากรอก แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยทางพอตรวจสอบปุ๊บแบบบัญชีเนี้ยธนาคารเขาจะอายัดไว้เลยทำให้ใช้ไม่ได้ เมื่อผู้ที่โกงเรา มันทำงานทำเงินไม่ได้
อันน่ะ
มันกดเงินไม่ได้ มันก็จะติดต่อกลับมาเพื่อไกล่เกลี่ยและคืนเงิน
อ่าเป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือการปิดช่องทางการใช้เงินของโจรนั่นเองนะฮะ
อืม ใช่ ใช่ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไกล่เกลี่ยกันแล้วมันไม่ได้ผล ก็ฟ้องค่ะดำเนินคดีตามกฎหมาย
อ่าแสดงว่าเราได้เงินคืนแน่นอนใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องรีบลุยละ
ใช่พี่แนนต้องรีบไปแจ้งความก่อนเลยนะครับ
หลังจากนะคะที่ไปสถานีตำรวจวันนั้นนะคะแนนก็ได้ใบนี้มานะคะ ใบนี้นะคะจะเป็นใบที่เราจะมายื่นกับธนาคารเพื่ออายัดบัญชีคู่กรณีของเราหรือมิจฉาชีพคนนั้นนะคะแนนต้องจัดการให้เรียบร้อยให้เสร็จสิ้นเลยคอยดูเหอะ ของก็ไม่ได้แล้วยังเอาเงินแนนไปอีกเอ้ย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 
ขอเชิญหมายเลขเจ็ดร้อยสิบห้าที่ช่องบริการเก้าค่ะ
ตอนนี้ก็มาติดต่อทางธนาคารนะคะ ให้อายัดบัญชีฝั่งมิจฉาชีพแล้วนะคะ เดี๋ยวทางธนาคารนะคะ จะติดต่อกลับไปทางสถานีตำรวจ ถ้ามีเรื่องอะไรยังไงเนี่ยเขาจะโทรกลับมาอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าถ้ามิจฉาชีพเขาใช้เงินในบัญชีไม่ได้เขาจะเริ่มเดือดร้อนแล้วเขาจะต้องติดต่อกลับมาค่ะ